ได้แล้วค่ะ กระดูกคนละชิ้นวันนี้ อันนี้ของคาเฟ่เหรอลูก คาเฟ่คนละชิ้น ใหญ่หรือเปล่า ไหนดูดิ โอ้ คนละชิ้นอร่อย กำลังอร่อย หวงไม่ให้ดู โอ้ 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 หวงค่ะ แม่ดูหน่อยนี้ โอ้ ความฟูกินใหญ่เลย ดูดิ กำลังอร่อย เปียกปูน นี่ของเปียกปูน เปียกปูนตัวเล็ก ให้เนื้อเยอะ กระดูกนิดเดียว หมูตู้กินหมดยัง โอ้ หมูตู้ใกล้จะหมดแล้ว เพราะหมูตู้กับเปียกปูนนี่อายุมากแล้ว เลยให้กินเนื้อกระดูกน้อย